การทดสอบค่าดัชนีสะท้อนกลับของคอนกรีตที่แข็งตัวแล้ว โดยชมิดแฮมเมอร์ รายชื่อสมาชิก มาตรฐานการทดสอบ เอ เอส ที เอ็ม ซี แปดศูนย์ห้า จุดประสงค์ เพื่อทำการวัดค่าการสะท้อนกลับของลูกสูบเหล็ก หลังจากที่กระแทกผิวของคอนกรีตที่แข็งตัวแล้ว โดยใช้ Schmidt Hammer Part หนึ่ง เครื่องมือและอุปกรณ์ หนึ่ง Schmidt Hammer สอง หินขัด สาม Test Anvil เริ่มจากการแบ่งช่องเฉลี่ยแต่ละจุดห่างกันไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า มิลลิเมตร หนึ่ง ทำการปรับเทียบเครื่องมือกับ Test Anvil ทุกครั้งก่อนใช้งาน สอง จับเครื่องมือให้แน่น และตั้งฉากกับพื้นผิวที่จะทำการทดสอบ กดลูกสูบเข้ากับผิวที่จะทำการทดสอบทีละน้อย จนกระทั่งเกิดการกระแทก มองดูสเกลแล้วอ่านค่า สาม ทำการทดสอบทั้งหมด สิบ ครั้ง ต่อพื้นที่ที่จะทำการทดสอบ แต่ละจุดห่างกันไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า มิลลิเมตร หลังจากทดสอบ ตรวจสอบจุดที่ทำการทดสอบให้แน่ใจว่า พื้นผิวไม่มีการเสียหาย ถ้าหากมีตัดค่านั้นทิ้ง แล้วทำการทดสอบใหม่
ครับผมนายเขมนัสอุดมสมเกียรติ วันนี้จะมาอธิบายวิธีการคำนวณค่าดัชนีสะท้อนกลับของคอนกรีตที่แข็งตัวแล้วนะครับ วิธีการนะครับหลังจากที่เราได้ทำการทดสอบกันไปแล้ว ก็จะได้ค่าการทดสอบมานะครับ ทั้งแท่งตัวอย่าง Cylinder แล้วก็แท่งตัวอย่าง Cube นะครับ วิธีการนะครับ เราจะได้ค่ามาทั้งหมด สิบ ค่านะครับ เราก็เอา สิบ ค่านี้นะครับ มาหาค่าเฉลี่ย และนี่ก็คือสูตรของ Excel นะครับ พอเราได้ค่าเฉลี่ยมาแล้วเรามาดูนะครับ ว่าค่าทั้ง สิบ ค่านี้มีค่าไหนที่เกินกว่าค่าเฉลี่ยเกิน หก หน่วยนะครับผม อย่างยกตัวอย่างครับ สามสิบ นะครับ เกินจากค่าเฉลี่ย ยี่สิบสองจุดสอง นะครับ เกือบ แปด หน่วย มันเกิน หก หน่วยนะครับ เราตัด สามสิบ ทิ้งนะครับ จากนั้นเราก็หาค่าเฉลี่ยใหม่นะครับ ได้ average สอง นี่คือสูตรของ Excel นะครับ เมื่อเราได้ค่า average มาทั้งหมดนะครับ ทั้งแท่งตัวอย่าง Cylinder แล้วก็แท่งตัวอย่าง Cube นะครับ เรานำมาเปรียบเทียบกับกราฟนะครับ ทั้ง Cylinder แล้วก็กราฟของ Cube เลยนะครับ เมื่อเราเปรียบเทียบได้เลยเนี่ยเราจะได้ค่าเป็น พี เอส ไอ มานะครับสำหรับ Cylinder แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Cube เราก็จะได้ค่าเป็น อ่า เอ็ม พี เอ นะครับ จากนั้นเราก็แปลงหน่วยนะครับ ซึ่ง หนึ่ง พี เอส ไอ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดศูนย์สาม เค เอส ซี นะครับ อ่าสำหรับ Cube หนึ่ง เอ็ม พี เอ ก็เท่ากับ สิบจุดหนึ่งเก้าเจ็ด เค เอส ซี นะครับ เราแปลงหน่วยออกมาเราก็จะได้ค่า เค เอส ซี ของ Cylinder แล้วก็ Cube ออกมาแล้วนะครับ ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ